โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีครับผมเราสู่รายการ Best za TV ผมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่ สามมับโอเค หายหน้าหายไปนานไม่ได้ไปไหนนะผมติดสอบนะครับผม โอเค กลับมากันแล้ว part นี้เราจะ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  เผาเหล็กแล้วก็ เผาเหล็กทั้งหมดแล้วก็ ทำเตียงเพิ่มอีกสองทำเตียงเอ้ยไม่ต้องทำดีกว่าเอา ทำอะไรดีวะ อืมไม่รู้ดิ อืม สร้างบ้านไหม โอเค ไม่เอาสร้างบ้านน่าจะเอาเป็น part หลังๆครับเราอยากเอาตัวรอดหาของอยู่เนาะ โอเค โอเคโอเคโอเคอะแหลก ถ้ามัน น่าจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การลงคลิปหน่อยเนาะ เราจะมาตั้งกฎกันนะผมว่าผมจะลงคลิปหรือผมจะ live stream หรือผมจะอะไรนะ ลงคลิปเนี่ยผมจะลงเป็นบางวันหรืออาจจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับผม live stream อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จันทร์อังคารจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นวันว่างๆนะครับที่จะได้ลงคลิปนะครับเออที่จะได้ live stream เออเออเชี่ยแล้ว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  ผมเป็นคนไม่สู้คนนะผม เอื้อโอเค เหล็กที่เผานะ โอเคได้ยังเนี้ย อืมคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นนะครับผม ก็ ตัดไม้สร้างบ้าน สร้างบ้าน part หน้าดีไหม น่าจะได้ สร้างบ้าน part หน้าก็ โอเค ตัดไม้เยอะๆไปเลย อืม เก็บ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  โอเค ถ้าเหล็กเผาเสร็จก็จะไปแล้ว ไม่มีคลิปลงนะครับผมเลย มันลงคลิปไว้ เดี๋ยวยอดคนดูจะหาย นะครับ <coughs> เจ็บคอด้วยแหละเลยไม่ได้ลงเลยไม่ได้อัดคลิปนะ เจ็บคอยังไม่หายเลย อาจจะเสียงเบานะผม เสร็จหมดยัง ไม่เอาดิโอเค ขวานหินเก็บไว้ก่อน อืม เออ เออแอปเปิ้ลไง โอเค นะ เราเก็บมาทำไมเนี่ย โอเค ไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆเนาะ นี่มามากี่ชุดเนี่ยอืม part หน้าจะเริ่มสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเดี๋ยวผมจะไปหาพื้นที่ไว้รอนะครับผม หาพื้นที่สร้างบ้านไว้รอว้า อืมอาจจะเป็นแบบเอาแบบ พื้นที่แบบมีน้ำรอบบ้านสวยๆอะไรพวกนี้เนาะ ใช่ใช่ มีโคตรจะเยอะเลยเอาไปเผาดีกว่า โอ้ ทำอะไรดี อืม เราเสร็จก็คุยเล่นๆไปเรื่อยๆเนาะ พวกมินิเกม เดี๋ยวจะหาเล่นนะครับผม สนุกแน่แน่เลย บอกเลยว่าสนุกแน่ๆ เดี๋ยวจะไปพัฒนาฝีมือขึ้นมาแล้วจะอัดคลิปให้ดูนะเดี๋ยว จะไปโหลดแมปมาเล่นด้วยกันเนาะเดี๋ยวผมไปโหลดแมปมา หาเล่นกัน มาเล่นให้ดูกันเนาะ อืมฮึ โอเค แป๊บนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ
สปอนเซอร์ด้าน skin สี่ ดี Lucy เค ยู วาย และสปอนเซอร์ด้าน intro สามดี
ไอ้เหี้ยเสียงผ่อนดิ
Holy Lost
แป๊บแป๊บผมผ่อนเสียงอยู่โอ้เชี่ยแป๊บนึง
สามารถไปฟังผลงานของเขาได้นะครับ
อืม ฆ่าสัตว์รอดีกว่า แก้เบื่อ รอโอม เข้าห้าเลยเหรอ โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ชิบหาย ไปแล้วไปหาสัตว์ดีกว่า แถวนี้ไม่มีสัตว์เลย สัตว์ เนอะอ้าว เหยียดแม่ เอ้า ไป อืม
กินข้าวไหมนี่เด็กสองคนนี้
อื
กินข้าวไหมเบียดไปกินข้าวไหม
ม อืม เอาถามพี่ๆเมื่อวานว่าเวทเอาอะไร
บ้าสกินข้าวไหมเนี่ยเอาเหมือนเดิม
อืม โอเค
อะไรนะ เหมือนพี่เบียดเมื่อวานแล้วอะไรล่ะ
ไปถามพี่ๆดู ออโต้กับเสียงรบกวนหน่อยนะครับ โอ้ยเด็กเหี้ย เข้ามาถามข้าวยังไม่ได้แดกข้าวเลยเนี่ย มีแต่อ่านหนังสือเด็กดีปะล่ะ ชิบหาย ชิบหายละเฮ้ยนอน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 ดิ ชิบหายละขอปรับเวลานะครับ ถ้าไม่ปรับเวลาเมื่อกี้นี้แล้วก็ จะต้องตายแน่ๆเลย เย่อีกก้อนเดียวเท่านั้น เย่ เฮียมเฮียม โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว มาอัดคลิปเล่นๆให้มีคลิปลง channel หรือช่องนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ ก็ต้องจบคลิปนะครับผม พบกันใหม่ อี พี หน้าหรือ episode หน้า หรือ part หน้าเอง โอเค skin สวยมาก bye.